นะเออน้ำตกห้วย
หาคน บ่าวนนท์หาคนมาขนของช่วยหน่อยครับอยู่ที่กุฏิหลวงพ่อนะครับ สักสามสี่คน น้องๆแดนเซอร์ก็ได้นะครับ ถ้าร้านหน่อยมากราบหลวงปู่ครับ
เอ อ ยกยกขึ้น ครับขัดกันวัน
พ่อกับแม่เพิ่นเอามาฝาก เป็นคนสารคามอยู่อยู่บ้านพ่อผมไหมครับพ่อ
สารคามด้วยกัน โอ้โห
อยู่ตำบลเดียวกันครับไป
ว่าโอ้โหโอ้โหครับ
บ้านบ้านที่แรก ไปสองเทือแม่นบ่ที่แรกฝากไปกับแม่เพ็ญแม่นบ่
แม่นครับ
เออที่แรกฝากไปกับอาน้องสาวพ่อผมอ่ะเพิ่นมาบอกให้ฟังอยู่เทือนึงแล้วแต่ผมก็บ่ได้สนใจดอก บัดทีนี้เทือที่สองก็เลยไปกับแม่อยู่ร้อยเอ็ดเมื่อนั้นก็ยากยังบุกับบ่ทันได้ฟังเสียงกันจบเทือก็เลยว่าบักหลาก็เรียนหนังสือบ่ เรียนอยู่ครับว่าซั่น คันเรียนอยู่นี่พ่อ สิไปนำจังไดเนาะเพราะว่ามันเฮามีงานซุมื้อผมว่าสิมา บัดทีนี้มื้อ วังช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไปลำอุดรเพิ่นให้พ่อกับแม่เพิ่นพาไป ผมก็เลยว่าป้าหมอนี่ยังยังแบบใจยืนยันว่าสิมาหาเฮาอยู่ ลองให้ขึ้นเวทีเบิ่งกันนะว่าซั่นผมก็เลยเอาไปนั่งไลฟ์สด นั่งไลฟ์สดบอกกับแฟนคลับปรากฏว่า เพิ่นก็เป็นคนบ่ค่อยเว้าดอกเว้าบ่ทันได้เก่ง ผมก็เว้าเอาไปเอาไปปรากฏตัวในไลฟ์สดนะครับ บัดที่นี่ แฟนคลับก็ส่งข้อความเข้ามา ฝากน้องหน่อยนะพี่เบิ่ง ฟังเสียงก็เอากับ กับพ่อฟังอยู่เด็กน้อยสิบสามปีขันเสียงซ้ำนี่ขันสิว่ามวนคือผู้ใหญ่ก็บ่ทันได้ม่วนล่ะเนาะแต่ว่าก็ถือว่าแบบเกินอายุอยู่ครับ ก็เลยให้ขึ้นร้องเพลงเบิ่งหน่อยพอถ้าขึ้นไปนี่ผมถึงเลยครับบุคลิกแกเป็นมืออาชีพผมโมโหว่า พ่อกับแม่เพิ่นเพิ่นเป็นหมอลำอยู่แล้วนะครับที่แรกบ่ทันได้ถามกัน ออกไปตานี่เป็นประกายออกไปสู่กับคนเลยบ่บ่เขินบ่อาย ผมมือรุ่นเลยมาถามมาว่าไอ้ยายโต่งเลยมาบอกให้ฟังว่าพอเพิ่นเป็นหมอลำไปลำน้ำตลาดลำเก็บน้ำจังซี่ครับ โอ้แสดงว่าเพิ่นมีพื้นฐาน
พรพรสวรรค์นะ
ก็เลย
พรสวรรค์
บัดนี้ให้ร้อง ให้ร้องเพลงหนึ่งก็ร้องได้ร้องเพลงสองก็ร้องได้ร้องถึงจังหวะเป๊ะเป๊ะเป๊ะมากในมือว่านนี่ก็เลยเอาเพิ่นเพิ่นล่ำได้พร้อมได้พร้อม ก็เลยเอามาล่ำให้ฟังเลยมาคอยบอกหม่องใดที่มันสิรวบหรือกระชับใส่กันให้มันให้มันม่วนกว่าเก่านะ ก็สามารถ สามารถเปลี่ยนได้ทันทีเลยตามคำที่เขาบอกแม่นครับ
พรสวรรค์ พรสวรรค์
สามารถปรับเปลี่ยนได้ได้ได้เร็วเฮ็ดเฮ็ดตามเขาได้เลย
มีพรสวรรค์แล้วพวกนี้มีพรแสวงก็ตามนะครับหลาน
ครับ
คือบุญของลูก
ครับ
เขาบอกว่ามาเป็นลูก พ่อบอยผมก็ดูตาม ติ๊กต็อกดูอะไรก็ดู มาเป็นลูกที่พ่อบอยพ่อบอยก็รับได้รับเป็นลูกละนี่นี่คือ พ่อบอยเป็นลูกหลวงปู่ ลูกหลวงปู่ เราก็เป็นหลานหลวงปู่
ครับ มาเป็นหลานหลวงปู่แล้วเว้าให้เพิ่นฟังอยู่ว่า
เป็นลูกพ่อบอยเป็นหลาน ต่อไปก็จะ
บักหลาอาบน้ำตะเวนเด้อสิพาไปกราบหลวงปู่
ฝากเอาผูกแขนเอาหลานเรา
เอาผูกแขนเอาหลาน หันหลังใส่เขา
ทำทำดีไว้ลูก ดัง ดังพ่อพ่อ อะไรก็ได้ความพยายามที่ไหนที่เจ้าตัดเอาไว้ความสำเร็จอย่าง
ลำให้หลวงปู่ฟังสดๆเบิ่งดูบัด
เราเป็นวันนี้ดู
ได้ค่าค่ายได้ค่ายแล้วลำซะเนาะ
ราตรีใสแจ่มแจ้ง แสงจันทร์ส่องมองสลัว บนนภากำลังมัวมืดบังปีทาง ในส่วนกลางของเสี่ยวเพียงคืนเดียวสิพ่อแม่ เจริญสุขมาแด่มวลแฟนแฟนมานั่งล้อม ในโอกอ้อมอุ่นมโน วาดบทบาทบอกโกสำเนียงบอคันสนอกราบเชิญก่อนบ่ไพ เลาะโปรดอภัยให้หลานบาง อย่าปลดบางว่างพิมพ์แก้มดินปนแห่เด้อแม่เด้อ แฟนแฟนเอ้ยโปรดสงสารหลานแน่ศิลปินลูกผู้ไทย อยากอายที่ท่านยานบ่มอง อดสาชิมตอนน้อง ไว้ดอนตอนมันเยอะ